ใหญ่เลยครับเนี่ย แต้มแล้ว โอ้ สองตัวเลยตัวเนี่ย สองตัวครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง มาครับพี่น้อง วันนี้ผมสิพามาเบิ่ง ผมสิพามาดักปูครับผม มาเบิ่งวิธีการที่เฮาสิใส่เหยื่อ เอาเหยื่อ เอาหยังเฮ็ดเหยื่อเนาะครับเนาะ เอาหยังเฮ็ดเหยื่อครับ บ้านเฮาก็บ่มีเด้พี่น้อง ทางอีสานปูนา บ่ได้หาแต่ดักยากเด้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นปู ปูหยังก็ลุง ปูเนื้อเนาะ
ปูเนื้อครับ โลละ
ปูเนื้อ
300 กว่า ปูน้อย ปูใหญ่ก็โลละ 700
นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งวิธีการใส่กันครับผม มาพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คือเก่าเนาะครับเนาะ
มันจะเป็น
นะครับ
ปลาหมอเทศก็ได้ครับ
<laughs> นี่พี่น้อง สูตรเหยื่อปูครับผม นี่สูตรเหยื่อปู อันนี้คือสูตรเหยื่อปูเฮา โครงไก่พี่น้องนะครับ นี่โครงไก่เอามาฟักเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยปลาทูครับผม นี่คือปลาทูครับผม ปลาทูนี่เฮาบ่ต้องฟักนะพี่น้อง ใส่เป็นโตเลย ปลาทูบ่ต้องฟักครับ ใส่เป็นโต เป็นปลาทูทะเลนี่แหละพี่น้อง
ปูทะเลมันสิมักคาวๆ ครับ
เออ นี่ครับ
คาว
ปู นี่คืออาหาร นี่คือเฮาสิเอามาทำเหยื่อครับ วิธีการทำเหยื่อปู คือง่ายๆเลยพี่น้อง เหยื่อปูนะครับ ก็แค่สับโครงไก่เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ มีโครงไก่กับปลา
ปลาหมอเทศก็ได้ครับ
ปลาหมอเทศก็ได้ครับเนี่ย
ปลาหมอเทศก็ได้
นะครับ ไปเป็นปลาหมอเทศแน่ก็ได้ เอาปลาหมอเทศผสมกันไปนะครับ เป็นปลาหมอเทศแน่ เป็นปลาทู
เขาสิได้รู้ว่ามันมักอิหยังประมาณ
นะครับ
ระหว่างปลาทะเลกับ
โครงไก่นี่ก็กินดีคือกันพี่น้อง โครงไก่นี่ก็กินดีนะครับ มื้อนี้คือมาแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากเอาไปลองหรือว่าเพื่อนๆนะครับ อยู่ริมทะเลติดทะเลครับผม อยากเอาไปลองก็ลองดูนะครับ จะมีปลาทูแล้วก็โครงไก่
โครงไก่สดนะครับ
โครงไก่สดๆนะ นี่ครับ ใส่ได้ครับผม นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าทั้งบ้านเฮาเพิ่นก็สิบ่ได้ใส่เนาะ <laughs> เพราะว่าเนาะ แต่ว่าเอาไปใส่ปูนาก็น่าสิได้ครับผมเนี่ย
อยู่บ้านเขานิยมใส่ปูนาครับ
ครับ เอาไปใส่ปูนา
โครงไก่ครับ ไปว่าเขา
เออ เขาคัก โครงไก่นี่คือใส่ปูนาพี่น้อง
ก็เลยเอามาใส่กับปูทะเลลองเบิ่ง
นี่เอาไปลองใส่ปูทะเลเบิ่งพี่น้อง ว่าสิได้บ่ได้
ปูนานี่
ครับ
ว่ามันโครงไก่โดยตรงเลยครับ
ครับ
บ่มีอันอื่นแกมครับ ปูนาอยู่แถวบ้าน
จนเต็มไส้พี่น้อง เอาโครงไก่ใส่ครับ มื้อนี้ก็เลยมาแนะนำเอฟซีนะครับ
ก็เลยว่าสิลองเบิ่งทะเลลองเบิ่งครับ เดี๋ยวมันดิโอบ่ครับ คันโอก็จวดครับ
ครับผม
จวด
กรงดักปู ปูเนื้อได้อพี่น้อง ปูดำอะ ปูเนื้อ ปูดำ ปูที่มัน ปูทะเลที่เขาเจ้าขายกันโลละ 700 800 พี่น้อง นี่ครับ วิธีการใส่ อันนี้ก็คือ
ตอนนี้คือ
กรงมัน
ถุงครับ อยู่สไตล์
นี่การล็อกมันนี่เป็นแบบประมาณนี้ครับพี่น้อง
เปิดปั๊บ นี่คือแนวใส่เหยื่อครับ
นี่ครับ วิธีการใส่เหยื่อครับผม
อ้าปากขึ้นแล้วก็เสียบเลยครับ
อ๋อ นี่ครับ ใส่เหยื่อปลาทูใส่เป็นตัวเลยพี่น้อง
ครับ ใส่เป็นตัว
แล้วก็
เสริมไปด้วย
เสริมไปด้วยโครงไก่
โครงไก่
เนี่ยวิธีการ นี่ครับ วิธีการใส่ครับผม
นี่ ง่ายๆ ครับ
นี่คือโครงไก่แล้วก็มันก็จะมีปิดล็อกแม่นบ่ลุง
ครับ
เนี่ยมันจะมีปิดล็อกอยู่นี่ครับ เวลาเราเอาเหยื่อใส่ไปแล้วมันก็จะเนี่ย
ครับ แล้วก็จะเป็นล็อกครับ
เขาก็ล็อกไว้เลยปั๊บ นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยหนึ่งหลังแล้วพี่น้อง เฮาสิใส่เหยื่อ เฮาสิใส่เหยื่อไว้เบิดก่อนนะว่าลุงเนาะ
แม่นครับ ใส่เหยื่อไว้เบิด
เฮาสิใส่เหยื่อไว้เบิดก่อน
แล้วก็
นะครับ เฮาสิใส่เหยื่อไว้เบิดก่อน ช่วงนี้ก็โควิดพี่น้อง ก็แรงมาแรงมากรอบสามนะครับเนาะ จังใดก็ฝากเอฟซีนะครับ ไปไสมาไสก็อย่าลืมแมสนะครับ ล้างมือ เจลล้างมือครับผม นี่ครับ เฮาก็ใส่แบบเก่านี่แหละพี่น้อง
ใส่แบบเก่าครับ เต็มสูตร
เต็มสูตรเลย ใส่โครงไก่ไปพร้อม
โครงไก่ ส่วนมากใส่แต่ปลาทูเลยครับ
แต่ว่าหาเทื่อเขาเจ้าใส่ เขาเจ้าสิใส่แต่ปลาทูเนาะแต่ว่ารอบนี้เขาสิใส่แบบสองอย่างเลยพี่น้อง
ครับ
ทั้งโครงไก่ ทั้งปลาทูครับ
เต็มสูตร
เนี่ยเต็มสูตร ลุงสงว่าเต็มสูตร
ลองเบิ่ง
<laughs> อันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่แม่นบ่ลุงเนี่ย อันโครงไก่เนี่ย
แม่น
เนี่ยครับ ครั้งแรกที่เฮามาใส่ เฮาสิมาทดลองกันพี่น้อง
ทดลองเบิ่งมันดิ
มาทดลองกันมื้อเช้ามันสิเป็นจังได๋เนาะ
แต่ปลาอันนั้นใส่มัน แบบนี้ครับ
นี่ครับ หมายเฮาสิมาใส่ปูพี่น้อง เวลาเฮาเอาเหยื่อเอาหยังใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ ใส่เหยื่อแล้ว นี่ครับ เฮาสิมาวางก็มาวางแบบประมาณนี้ครับผมเนี่ย
วางนำป่า ป่าจากครับ
เนี่ยวาง
ป่าจาก หากป่าโกงกางก็ได้ครับ
เออ ป่าจาก ป่าโกงกาง อีวิธีการมันแบบใดลุง เอาออก เฮาเอาออกแล้วเคี่ยนออกเนาะ
นี่ครับ
นี่ครับ ออกแล้วเฮาก็ดึงขึ้นไปเฮ็ดเป็นอันนี้เลยพี่น้องนี่
นี่ครับ
แล้วเฮาก็มันสิมีแนวล็อกเนาะ
ครับ มันสิมีแนวล็อกมัน
เนี่ยมันสิมีแนวล็อกอยู่เทิงๆ ครับผม
ครับ ล็อกปั๊บ
นี่ครับ ล็อกเรียบร้อย เนี่ย วันนี้เฮาวาง เฮาเบิ่งทำเลแบบใด ปูมันสิมีลุงแบบใด
เบิ่งเทิงๆ มีฮูปูบ่
โอ้
ปูมันมีฮู ตอนนี้ปูมันสิเข้าฮูครับ ตอนนี้ เพราะว่าน้ำมันลง
อ๋อ น้ำมันลง
เบิ่งตาว่ามันอาจจะลงมาทางนี้
เนี่ยครับ เฮาต้องเบิ่งฮูปูก่อนเด้อพี่น้อง
นี่ครับ เออ ใส่รัดไว้
เฮาสิใส่ปูมัน พอเวลานั้นน้ำมันสิขึ้นเด้อพี่น้อง ขึ้นเพียงใด
ป่าโกงกางครับ
เออ ป่าโกงกางกับป่าจาก
เขาก็มองว่า เออ มันมีปูมาในวิธีไหน เขาก็ลูกอีสานนะครับ หากับมองแบบจินตนาการนะครับว่า เออ อาจจะมาจากที่ที่มันนะครับ
เออ นะครับ เฮาก็สิดักไปตามนี้แหล้วพี่น้อง วิธีดักวิธีการใส่ก็ฮู้กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อเช้าเฮาจังมาลุ้นนำกันเนาะลุงสงเนาะ
แม่นครับ
มื้อเช้าเอฟซีเรามาลุ้นนำกันครับผม
ครับ
เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลยครับผมพี่น้อง เรื่องการดักปูใส่ปูเฮาครับ เจอกันตอนเช้าครับผม ว่าสิเป็นจังใดมาจังใด <laughs> สิหมานบ่ แต่ว่าครั้งแรกที่เฮาสิเอาเหยื่อไก่ เหยื่อโครงไก่มาทดลองครับผม ครั้งแรกเลยกับลุงสง เราสิเอาเหยื่อโครงไก่มาทดลองคือครั้งแรกพี่น้อง เดี๋ยวมื้อมาลองเบิ่งครับผม โครงไก่มาลองเบิ่ง เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าพี่น้อง ครับ เจอกันตอนเช้าว่าสิได้บ่ได้เนาะ สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับคนผู้น้อยเกือบ 100 โล คนมาถิ่นมากินมาเฮ็ดนะครับ หลังจากที่เฮามาดักปูไว้พี่น้องเนี่ย กับลุงสงคือเก่านะครับ โชเฟอร์นะครับ หลังจากที่เฮามาดักปูไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง มาฮอดแล้ว เอาสิมาลงไปยามเบิ่งพี่น้อง โอ้ น้ำขึ้นแล้วนี่
น้ำลง
น้ำลงแล้วนะครับ เอาสิลงไปยามเบิ่งพี่น้อง ไป ลงไปเบิ่งดูลุงวะเนี่ย มันเป็นจังไดเฮา <laughs> นะครับ โอ้ ประตูก็เปิดยากจัง เอาไปดักไว้ตั้งวานนี่ที่ใส่เหยื่อทดลองพี่น้อง เอาโครงไก่ใส่นำ เพราะว่าเคยไปอยู่บ้านเราไปเบิ่ง เอาไปดักปูนามันเข้าดีก็เลยลองโครงไก่ มาลุ้นนำกันพี่น้อง เจ้าได้ใส่อยู่ติซอย ซองซอยทั้งนี้ <coughs> อันนี้ก็ถืกด้วยนี่ <laughs> อันนี้ก็ถืกครับเนี่ย สองแต้มแล้ว โอ้ สองตัวเลยตัวเนี้ย สองตัวครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง สองแต้มนะ นี่ครับ สองแต้มเลย เดี๋ยวนี้ <laughs> สองแต้ม ลงไปยามข้างในเลย เห็นได <laughs> ฮะ นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังนี้นำกันครับ ใส่ไว้ใต้ท้องสะพานพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน <coughs> โอ้ ทางก็ลงยากอยู่เด้ ไปยากอยู่เด้พี่น้อง นะครับ ไปเบิ่ง มันสิลุ้นนำกันหลังนี้ ถืกบ่ถืก <coughs> นี่ครับ เชือกมัดไว้นี่เลยพี่น้อง นี่ครับ เวลาเฮาใส่ เฮาก็ใส่แบบว่าน้ำลง เฮามาใส่ไว้จังซี่ พอละน้ำขึ้นเนี่ยพี่น้อง เฮาก็ต้องรอให้น้ำลงก่อนเด้ เฮาจั่งมายามพี่น้อง ครับ เพิ่นเขาเจ้ากำลังเสียวเรือลงหาปลาครับ มาพี่น้อง เฮามายามเบิ่ง ถืก ถืกลุ้นนำกันครับ ว้าว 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 โอ้ พี่น้อง ถืก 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 ตัวบักใหญ่เลยนะครับ ถืกหนึ่งแต้ม นี่ครับ เห็นบ่ บักใหญ่เลยพี่น้อง บักใหญ่เลย ถืกบ่
บ่ มาสวยโพดครับ สงสัยอาจสิมือดี
มือดีติ
เพราะว่าผมเอากับที่ปูมันกินแล้วมันบ่อยู่ให้เบิ่งครับ นี่ครับ
มันกินแล้วคือ โอ้ เพียพี่น้อง นี่
นี่มัน
กินเบิดเลยพี่น้อง อันนี้คือคนยามเอาก่อน
แม่น
คนยามก่อนนี่ครับ นี่มันจะป่าเข้าไป คือมันกิน ฮอยมันกินเบิดเลย
แต่ว่ามาสวยโพด
มาสวยโพดครับ
กะสิมือดีเอาไปประมาณนี้ล่ะ
เฮามาสวยพี่น้อง
เฮา เนี่ย มึงดูนี่มันกินครับ
มันกินนี่ คือมันกินจังซี่ คือหันบ่มีปูเข้าไปก็คือมันบ่มีแนวไปกินนะพี่น้อง
ครับ มีคนมาเอาออกครับ
เขาเจ้ายามก่อนครับ บ่เป็นหยัง ปันเขาเจ้ากินนำ
ครับ ธรรมดาครับ หาอยากกินน้ำมัน
เนาะ
มันบ่ลงเด้
จังว่าตัว
โอ้ มาสวยบัดนี้
เจ้าคือว่าน้ำบ่ทันลงซั่นเด้ นี่ครับ เพิ่นกำลังเอาเรือลงหาปลาครับเนี่ย นะครับ กำลังเอาเรือลง เขาเจ้าก็สิไปหาปลา เพราะว่าน้ำลงนี่สิหาปลากันนะพี่น้อง นี่ ใบพัด เมื่อวานนี้ได้ไหมครับ
เมื่อวานนี้ไม่ได้ เมื่อวานออกไปสายแล้ว
อ๋อ สาย นี่ครับ วิธีเอาใบพัดใส่นะครับ เสียบเข้าไปในฮูเลย โอ้ เอาวิธีเอาแบบไหนครับเนี่ย ล้วงเหรอ เอาแล้วเอาไอ้นี้เกาะเหรอ
ใช่พี่ ตะขอครับ
โอ้ พอเราล้วงเจอแล้วก็ตะเกาะ ตะขอนี่เกาะเหรอ
ครับพี่
โอ้ ครับ พี่น้องเนี่ย วิธีการเอาปูครับผมเนี่ย นี่เลิกแล้วนะ
ฮะ
เลิกแล้วใช่ไหม นี่ครับ หลังนี้ถืกสองตัวครับเนี่ย นี่ครับ สองแต้มครับเนี่ย ฮะ คนยามเตะ โอ้ นี่ครับ แต้มใหญ่ครับตัวนี้ นี่แต้มใหญ่เลยครับ คน เฮามาสวยโพดมั้ง นี่ครับ แต้มใหญ่เลยครับพี่น้อง ใส่ได้ครับ สองแต้มแล้ว <laughs> เอาพี่น้อง สองแต้มแล้วครับ สองแต้ม สองแต้ม
อยู่ประมาณจักเจ็ดหลังครับ เจ็ดหลัง เจ็ดแปดหลัง
นี่ครับพี่น้อง
เจ็ดแปดหลังครับ ที่ปูกินแต่มันบ่ได้
เออ คือเขาเจ้ามาเอาก่อน
คือว่าเฮามาสวยโพดประมาณนี้ เฮาก็บ่ได้ว่าดอกครับ หาอยู่หากิน
เอามาสวยโพดพี่น้อง
ครับ
นี่ครับ มาสวย มื้อนี้ก็ได้สามแต้มอยู่เนาะ
ครับ
ได้สามแต้มครับผม
เอาใหม่ครับ คลิปใหม่ เดี๋ยววันนี้จะไปเช้า ไปเช้ากว่านี้ครับวันนี้
เออ เฮามาดักแล้วพอดีบ่รู้ว่าน้ำ เวลาน้ำลงเฮาบ่ฮู้เนาะ บัดนี้น้ำมันลงแล้ว พอเวลาน้ำลงมันสิเหลียวเห็นกงเลยพี่น้อง
ครับ
พอดีเลยเขาเจ้าก็เลยเอาไปกินก่อน
ได้ส่ำนี้แหละครับ
ครับ ได้สามตัวพี่น้อง ได้สามแต้ม
ครับ เอาเหยื่อให้เบิ่งแหละครับ ปลามันถืกกินจังได๋ก็ต้องมีปูครับ
เออ
มันปลาถืกกินแล้วบ่มีปูก็คือว่าล่ะครับ บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง
ได้สามแต้มครับพี่น้อง
สามแต้ม
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง แล้วคลิปหน้าเฮาไปเบิ่งกันไว้ว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อให้คลิปใหม่ๆที่เข้าไปเราพี่น้องสิบ่ได้พลาดครับผม
ครับ
เจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ
แจ๋ว เอ้ย คักกว่านี้ครับ
เออ
อันนี้สวยโพดครับ
อันนี้มาสวย มาสวย
3 โมงครับ
เออ เอามาสวยนะ ตั้งว่า 3 โมงเลยพี่น้องมายาม
นี่แหม เขาเจ้าเข้าไปห้อย
เสียดาย เสียดาย ได้บักเอฟตัวหนึ่งครับ เอฟตัวหนึ่ง เอฟ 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 ครับแล้วพี่น้อง